ก็เป็นบทสวดเคารพคุณบิดามารดา อนันตคุณสัมปันนา ชเนติชนากา อุโภไมหังมาตาปิตุนังวะปาเท วันเตมิสาธารัง ข้าขอนบ ชนุกูล ชนนี้เป็นเข้ามูล ผู้กอบนุกูล พูน ผู้กอบนุกูลพูน พดุงจวบเจริญวาย ฟูกฟ้า ธนุถนอม บอบนำราบสนิราไกล แสนยากเท่าไรไร บ่คิดยากลำบากกาย ตรากทนรักคนทุกข์ ถนอมเลี้ยงนึกรู้วาย ปกป้องซึ่งอันตราย จนได้รอดเป็นกายา เปรียบนางชนชนกูล ชนนานี่คือภูผา ใหญ่พื้นผาสุนทรา ก็บ่เทียมบ่เทียมทาน เหลือที่จะแทนทน จะสนองคุณญาณัน เทบุตรชนายอัล อุดมเลิศ อันประเสริฐคุณ อันนี้ผมทำนองมาไหน